สำหรับรูปภาพที่มีพื้นหลังเป็น พี เอ็น จี โปร่งใสนะคะ ก็หมายความว่าเป็นรูปภาพที่ไม่มีพื้นหลังนั่นเองนะคะ เราสามารถทำเป็นสติกเกอร์แบบนี้ได้นะคะ หรือว่าทำเป็นโลโก้น่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถเอาไปตกแต่งรูปภาพที่เราต้องการตกแต่งหรือว่าเป็นวิดีโอก็ได้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราลองไปที่แอป ibisPaint ค่ะ กดที่แกลเลอรี่ของฉัน กดบวกแล้วก็กดโอเคนะคะ จากนั้นให้ไปที่ Layer ค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงพื้นหลังตรงนี้นะคะ มันมีสีขาวกับสีดำนะคะ ให้เรากดสีดำตรงนี้มันจะกลายเป็น พี เอ็น จี โปร่งใสนะคะ จากนั้นเราสามารถเปลี่ยนสีแปรงแล้วก็ลงมือวาดได้เลยค่ะ พอวาดเสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปกดที่ลูกศรนะคะ ก็จะเห็นว่าบันทึกเป็น พี เอ็น จี โปร่งใสแบบนี้นะคะ จากนั้นไปที่แกลเลอรี่รูปภาพค่ะ ก็จะเห็นเป็นโลโก้น่ารักน่ารักแบบนี้เลย เราจะรู้ได้ไงว่าเป็น พี เอ็น จี โปร่งใสนะคะ เวลาเรากดที่หน้าจอเนี่ยมันจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่เนี่ยมันจะเป็นสีดำแค่ครึ่งนึงแบบนี้นะคะ ต่อมาจะมาทำเป็นสติกเกอร์นะคะ พอเราวาดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้รูปเป็น พี เอ็น จี โปร่งใสแบบนี้ให้เราไปกดบันทึกตรงนี้ค่ะ บันทึกเหมือนเดิมเลยเป็น พี เอ็น จี โปร่งใส ให้เราลองเปิดรูปภาพเข้ามานะคะ แล้วก็มากดที่ layer ค่ะ จากนั้นกดที่กล้องตรงนี้นะคะ เป็นการนำรูปภาพเข้ามาค่ะ หรือว่าสติกเกอร์ของเราเมื่อกี้เองนะคะ นี่มันก็ไม่มีพื้นหลังแล้วนะทุกคน ก็กลายเป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ หรือว่าใครจะนำโลโก้น่ารักน่ารักที่เราทำเมื่อกี้มาใส่ก็ได้นะทุกคน นี่เห็นไหมว่าไม่มีพื้นหลัง
เพียงเท่านี้เองนะคะ เราก็จะได้รูปภาพหรือสติกเกอร์ที่เป็น พี เอ็น จี โปร่งใสหรือว่าโลโก้แบบนี้น่ารักน่ารักไปใช้แล้วนะทุกคน สอนละเอียดขนาดนี้อย่าลืมติดตามนะ